ครับสบายดีเด้อเมิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไช ชาแนล มื้อนี้บ่าวไชสิพาพี่มาน้อง มาเที่ยวมาชมธาตุเมืองเก่าหรือว่าพระธาตุศรีโคตรบองทุกคนเอ้ย ว่ามันสวยงามส่ำใดไปไปเบิ่งกันเลยทุกคน ไปเลยคือสถานที่ วัดพระธาตุศรีโคตรบองทุกคนเอ้ยหรือว่าธาตุเมืองเก่าที่หลายๆคนเคยรู้จักเนาะทุกคนเนาะ อืมอยู่แคมป์ของ ภาพบรรยากาศจากสีมืดๆนะทุกคนเลยเพราะว่าบ่ใช่หากะสีมาแต่ อัดคลิปวิดีโออยู่ตัวเมืองท่าแขกให้พี่ให้น้องได้ชมนำกัน เพิ่นกำลังเตรียมงานทุกคนเอ้ยอันนี้ก็หากับวันที่สิบปลาย มื้องานอหลีแม่นมื้อวันที่ยี่สิบ หายี่สิบสี่เด้อทุกคนเด้อ เข้ามาเที่ยวมาชมนำกันได้เด้อ เป็น งานที่ยิ่งใหญ่ก็ว่าได้ทุกคนแห่ง แขวงคำม่วนของพวกเรา เข้ามาเที่ยวมาชมนำกัน ประชาชนพ่อค้าชาวขายกำลังห้างหากะเกียมจัดสรรสถานที่ของไผมันทุกคนเอ้ย เต็นท์กับข้าวนะแม่นแหละทุกคนเลยหัวทะเลอยู่แล้วบ่ เพิ่นได้จองสถานที่เพื่อฮอดงานเนาะทุกคนเนาะ จังไดก็อย่าลืมเข้ามาเที่ยวมาชมกันนะทุกคนเด้อ อันนี้สิเป็นหนองปลาทุกคนหรือว่า เพิ่นเอิ้นอะไรเพิ่นเอิ้นอ่าหอคอยบ่หรือว่าหอเพียงทุกคน นี่สิเป็นหนองปลา ปลาตัวหลายหลายทุกคนเลยนี่ นี่เสียดายแต่มันคันจะค่ำก่อนทุกคนเลย บ่ให้พี่ให้น้องได้เห็นภาพบรรยากาศอันสวยสดงดงาม นี่ทุกคน เป็นหนองปลาปลาหลายหลายตัวบ่ใหญ่บ่ใหญ่ทุกคน มีปลาหลายชนิด เพิ่นก็มีการประดับประดาได้ทุกคนเอ้ย ต้นไม้ใบหญ้า ยิ้มยับยิ้มยับโอ้ยงามงามทุกคนเนาะ นี่ทุกคนนี่ เป็นหนองนี่ ทุกคน กำลังหาหากะเกียมทุกคนเอ้ย เข้ามาเที่ยวมาชมกันเด้อทุกคนเด้อเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ของเดือนนี้แหละทุกคน เดือนกุมภาพันธ์เฮานี่แหละปีสองพันยี่สิบสี่ แล้วปีพศ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดทุกคนเอ้ยนี่อันนี้เป็นพระธาตุ พระธาตุศรีโคตรบอง อีกส่วนโซนหนึ่งสิเป็นรูปปั้นของ พญา ศรีโคตรบองถือกระบอกอยู่ทุกคนแต่บ่ใช่บ่ได้ไป ไปให้ทุกคนเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้เอา ไปให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่ามันค่ำทุกคนครับ มันสิค่ำบ่เฮาสิบ่เห็นเนาะทุกคนเนาะ แล้วบ่ใช่ขอโทษขออภัยหลายเด้อนี่ เอาวิวงามๆมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องทุกคนเลย เพิ่นกำลังเตรียมหาสถานที่ ผู้ใดได้ขึ้นมาเทิงนี่ก็ขึ้นมากราบไหว้ทุกคนเลยทุกๆวันศีลชาวพุทธเฮาสิได้ขึ้นมากราบไหว้เพราะว่าสิมีอ่าพระประจำวันเกิด แต่วันจันทร์หาวันอาทิตย์ทุกคนเลย เดี๋ยวว่าใส่สิขอขึ้นเด้อ ขอขึ้นก่อนทุกคน ขอขึ้นกันแล้วทุกคนเด้อ เดี๋ยวว่าใส่สิมาเสี่ยงโชคทุกคนเสี่ยงโชคนำกัน ว่าสิมันสิได้งามได้หยังบ่ทุกคนเด้อ ว่าใส่สิมา เดี๋ยวว่าใส่สิขอย่างพาทุกคนเที่ยวชมเด้อทุกคนเด้อ อืม คน พระประจำวันเกิด สวยงามเลยทุกคนเลย ได้ใบที่หนึ่งทุกคนนี่ ใบที่สี่ได้ใบที่หนึ่ง บรรยากาศงามสวยงามเลยทุกคน รูปปั้น การแกะสลักออกแบบลิงลายลวดลายทุกคนเลย สวยงาม การออกแบบ งามเลยทุกคน จะมีเสาเขาเอิ้นไปอย่างทุกคน บ่ใช่กับ บ่ฮู้คือกันนะ นี่ โอ้ยสวยงามทุกคนเลย วิวทางฝาก ด้านเบื้องขวามือ ก็เป็น นครพนมประเทศไทยนั่นเองทุกคนเลย ภาพบรรยากาศโอ้ย อย่าลืมทุกคนมาเที่ยวมาชมกราบไหว้กราบบูชานำกันนะทุกคนเด้อ เอาทุกคน นี่ สวยงามเลยทุกคน ภาพบรรยากาศ ไม่เต็มเสียดายแต่มันค่ำของทุกคนเนาะ บ่ใช่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วทุกคนเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่ใช่เด้อทุกคนเด้ออย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมหรือว่าคอมเมนต์ อ่าอยากให้บ่ใช่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เด้อทุกคนเด้อบ่ใช่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี